ไป
ขาวโจโลครับขาวโจโลเหลืองซึ่งปึ้ง เหลืองซึ่งปึ้งโลดำกับเหลืองตึง <laughs> เสียดายอย่างเดียวไม่มีบึก
ไม่มีบึกว่ะ
สามจ้างเดียว
โอ้ นี่ครับ
โอ้โห
โอ้โหได้ตำน้ำพริกครับทอดครับทอด
เออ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  ลุงเนตรพาลุย เออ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  ลุงเนตรพาลุย เออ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  ลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ลุงเนตรจะพามาลุยทอดแหครับมาหาปลากันวันนี้มาไกลครับมาเขตอำเภอแม่สาย น้ำมะน้ำมะหรือว่าน้ำโปง แล้วก็เมื่อวานวันพระลุงเนตรไม่ได้ออกไปหาทำคลิป วันนี้เลยพามาทอดแหครับ เดี๋ยวลุยด้วยกันวันนี้พันสามพันหัวมาด้วยวันนี้มาเยอะ
มาเยอะจริงครับ
มาเยอะครับมาเยอะจริงๆ <laughs> ได้ไม่ได้เดี๋ยวไปลุ้นนะครับ
ครับผม
ว่าจะพอได้ตำน้ำพริกหรือเปล่าไปลุย
ไปครับลุยครับ เกิดป่า
ได้ไหมเจ้าโห ครับเริ่มครับเริ่มลุยกันแล้วครับวันนี้มาเยอะจริงๆมา
มาเยอะ
ตัวแรกได้ตัวใหญ่ครับ
เยอะมาเยอะ
ไอ้ยะ
โน่นเขาก็ได้ครับโน่น้
เอ ย
ก็หาอยู่หากินกันไปแบบนี้ครับ วันนี้ลุงเนตรพาลุย
โอเค
หาปลาครับน้ำมันแห้งช่วงนี้น้ำเริ่มแห้งครับ
หน้าสื่อสายอ่ะบ่
ปลาก่อน
ปลาอยู่ปลาสร้อย
สร้อยกะสร้อยนักกะหัวได้ก่อน
มีอยู่มีอยู่
ไอ้ดู
นะครับน้ำก็ลึกเหมือนกันนะครับตอนนี้
อันไหนเฮ้ยมา
ทอดแหแล้วก็ งมนี่ภาษาได้ตัว
เร็ว
นะครับปลาสร้อยครับ
แล้วปลาสร้อยครับปลาสร้อย ใส่ลาบใส่ลาบ เริ่มครับพอได้ตำน้ำพริก
เอ้า
จ้าวันนี้มีเสาด้วยนะมา
อันนี้
เนี่ย
เลย
ล่าไปก่อนไปดูแล้ว มันเป็นจะได้
ก็หากันแบบนี้ครับ
มันเป็นเล่อย่างวะ
เดี๋ยวมาลุ้นผมเน่ครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่า <laughs> แหสามศอกครับแหสามศอก แล้วก็เอาแหหกศอกมาด้วยครับ วันนี้เล่นแหสามศอกก่อน แหทีเนี่ยเมียไม่ด่าครับไม่อดแน่นอน ได้ตัว โอ้โหเยอะเยอะเยอะ
ดูเนี่ย
ได้ไม่ได้ไม่รู้นะครับ
เห็นเยอะๆเป็นหลานหน้าวาเนาะ
โอ้โหปลาสร้อยปลาสร้อยโอ้สร้อยตรงนั้นนะ ปลาสร้อยปลาสร้อย
เอาไปงม
โอ้ปลาลีได้ตัวแล้วครับเอาไปโชว์ให้ไอเนี่ย
ปลาหลีครับปลาหลีครับโอ้เรื่องเจ็บเนี่ย
ปล่อยนะ
ตัวแรกได้ปลา
ไอ้ยา
มึงยิงกันได้เนาะ
ไอ้ตุ้งนอน
โอ้ยปลาเยอะเลยครับ เต็มเลย ออกแขนบ้างครับ
ครับได้เหมือนกันครับปลาสร้อยครับ โอ้โห
ใส่สวยใส่สวย เอาไปตำน้ำพริกครับ โอ้ยออกแหหมดเลยนักขนาดนั้น
เออ
โอ้ยเยอะครับเยอะ แต่มันออกแหครับแหมันตาเล็กไปหน่อย
แยง
ปลาขยงก็เยอะ เยอะเลยเยอะเลย
ขอมันแหมตามยาย
จับไม่ค่อยได้ครับ ลุบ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 ออกหมดเนี่ย
อืมตามยายอะ โอ้โห
เจอแล้วครับปุ๊บ
โอ้ยอ่านี่บ่ ปาดทางเดียว
กดครับกดกด ปรากฏว่าครับ
เลอะโจช่วยเอ็มหมดละ
ผมหมาขนาดวะ
ปาดทางเดียวตกไป
จะมันช่วยนะนะ นี่ครับปลาสร้อยครับเยอะมากเลยครับ
โอ้ เนี่ยครับปลาบ้านลุงเนตรเยอะแบบนี้ครับ เยอะจริงๆนะครับไม่ใช่ไม่เยอะ วันนี้ข้ามถิ่นหน่อยข้ามถิ่น ไปถึงได้เหร
ได้แล้วครับ เยอะมากเลย ปลาสร้อยเท่านั้นครับเต็มแล้วครับ
แหสามศอก <laughs> พอได้ตำน้ำพริกครับพอได้ตำน้ำพริก ไม่ต้องทอดไปไกลครับทอดไปทีละวาสองวานะครับปลาเยอะมากแต่มันไม่ใช่ปลาใหญ่ครับโอ้ยติดแหมาอีกนี่ ได้ครับ สวยอ่ะ
ก็ ปาดจ้างเดียว
ได้แล้วครับ เยอะมากปลา
โอ้ นี่ครับ
โอ้โห
โอ้พอได้ตำน้ำพริกครับช้อนครับช้อน
เดี๋ยวปลาสร้อยครับ
ช้อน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 
โอ้โห
เอาละครับมาโดนมัน
ไหนรู้ครับ
ในรู้ในรู้
<laughs> ไหนรู้
อย่ารู้อย่ารู้ เอาละครับ มาแล้วครับเต็มแรกเต็มแรกช้อนใหญ่
ใส่พวกนี่ใส่ให้เรา
โอ้
โอ้
เอาเลยครับปลาดุกครับปลาดุก
ยปลาดุก
เหลืองซึ่งปึ้งเหลืองซึ่งปึ้ง
โอ้ย ว้าวสุดยอดครับฝีมือครับ
นี่ครับฝีมือฝีมือ พอได้ตำน้ำพริก โอ้โหของของใหม่หมันหมัน
เอ๊ลองของใหม่
โอ้เยอะเลยครับปลาเยอะเลย
ได้หนึ่งตัวแล้ว
นานทางโน้นก็ได้ครับ
โอ้ยเอาบ่
โอ้ในแหก็มีครับในแห ในแหจะเป็นปลาสร้อยนะครับปลาสร้อยเยอะเลย โอ้ยปรากฏก็ต้องระวังหน่อย
ตักก็เป็น
โอ้โอ้ โอ้ออกไปเหโอ้โอ้
เออไอ้โหกำแหยี่อันว่ะ
โอ้เฮ้ยออกไปเหโอ้
พัฒนา
ปุ๊บ
หลังหลังกล้อง
โอ้ โอ้เฮ้ยปลาสร้อยนะนักกันนะ
อยู่ในรูเนอะปลาอยู่ในรูว่ะ
ไปลุยต่อครับลุยต่อ
โย่หมูไก่ออกประเทศ
เอากล้องมาใกล้ๆครับมาดูปลาน้อยปลาขาวสร้อยโอ้โหนี่แหครับเยอะแยะเลย
เดี๋ยวไม่ไม่ไม่มันขนาดเห็นน้อยๆน่ะกูว่า
โอ้
หน้ามันเห็นไหมหน้าของเด็ก
วางว่ะ
ปลาสร้อยครับปลาสร้อยโอ้ยเยอะแยะเลยครับในแหเนี่ยเนี่ย นี่เด็กตัวแล้วครับโอ้นี่ที่แหที่ วันนี้ลุงเนตรจะไปตำน้ำพริก
จริงเนาะ
เดี๋ยวนะเอาเดี๋ยว
เนี่ย
น้ำพริกเลยแล้ว
ปลาสร้อยเยอะครับ
มันมันมีนี่นะ
เพราะว่าน้ำมันเริ่มแห้ง
ตรงเนี้ยนะตรงเนี้ยได้ตรงไหน
นะครับตัวสวยๆไซลาบเลยครับไซลาบ แบบนี้มันต้อง
คนเยอะเนาะ
บึก <laughs> บึก ปลาสร้อยปลาสร้อยแหสามศอกเองนะครับเนี่ยแหลุงเนตรเนี่ย แหหกศอกก็มาครับ
โอเค
แต่ยังไม่ได้เอาทอดเลยโอ้ยอีกตัว
เลอะเทอะ
โอ้โหเยอะแยะครับเยอะแยะ
โอ้เมียมีปัน
สนุกครับสนุก อู้ วิ่งมาชนนี่วิ่งมาชนนี่
ดูดูดูโอ้ดู
โอ้โดดโดดโดด นี่ครับ
อืม หัวมันหัว
มันเนี่ยมันมีกุ้งขึ้นมาเหรอ
เยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะ มามามาจับปลากับลุงเนตร โอ้เจอแล้วครับโอ้โห
นักหาด
เยอะขนาดเนาะ
นะครับ
หมูเจ้าตัวไหน
โอ้โหดีเยอะไปก็มี
บอก
แล้วเอาออกเองนี่
บอกบุญเนี่ย พูดเอาแห่ตั้งลุ่มไง พูดเอาแห่
สนุกครับสนุก
ตัวน้อยก็เอาหัวหลอดออกเลย ถ้าตัวใหญ่ก็พูดเอาขึ้น
ไปไหนหมดเมื่อกี้ยังเจออยู่เลย
ก็เปิดหาใจลำเนาะ
ตาใหญ่ก็มันติดสักตัว
ก็ตัวใหญ่ๆอ่ะ
เมียเขาได้ตัวใหญ่ๆนู้นมันจะได้ใช่เหตุ
ออกหรือเปล่า ออกหมดแล้วมั้งเฮ้สามศอกหาเดี๋ยวเดียวก็เจอ
บอกแล้วว่าไม่ต้อง
ยิงมาบัดจ้างกะ
ไม่ต้องเอาหินเหนียวมา
มันจะสามารถเอา
โอ้หมดละ
ก็มัดนี่มัด
ออกออกมันออกแหครับ
ไอ้โถ่เว้ย
เนี่ย แหสามศอกเนี่ยเดี๋ยวเปรียบครับ
เอาออกมาเอามามัดเหตุบัดจ้างแบบนั้น
หาปลาเร็ว คม
ต้ม
ริมหลงฮะ แห่สามศอกครับแห่สามศอก
โอ้ยเจ้า
น่าจะได้ตำน้ำพริกอยู่ครับ
เอา
มามาช่วยเรียกจับปลา
ไอ้ตีมันเกิดหัวอะไรหง
มีหรือเปล่า
ว่าไอ้ไล่ตังลูกมันขึ้นบน
ไอ้สร้อย
ขึ้นบนเนาะ
โอ้ยอย่างนี้ น้ำ เป็นได้หมดปลาอู้ ปลาอะไรเนี่ยขาวสร้อย โอ้หลุดมือ หลุดมือไปเห ปลาสร้อย ปลามันค่อนเป็นโม่งเนาะ ทั้งที่บักเคมีเฮ้ย เมื่อกี้หลุดไปเห
แล่น
โอ้โอ้โอ้เจอละ
นำโหได้
โอ้เจอละ โอ้ย ปลาสร้อยครับปลาสร้อย มา ลุงเน่ทำตะข้องใหม่นะครับเนี่ยตะข้องใหม่ โอ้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 ยเจอละ
เจออีกแล้วครับโอ้ปลาซอยทางนั้นนะครับ
เจอละ ปลาสร้อยครับปลาสร้อย
พอได้ตามน้ำพริกครับนี่ครับ
นะครับไซส์สวยๆครับ มามาเอฟซีมา
นี่เป็นหรอวะ
ช่วยลุงเน่จับปลาครับ เดี๋ยวก็
ไอ้ขอตัวบุให้
เอาไปลาบ
ขอจะรีบที่ไหน
ลูกเอาไปตำน้ำพริก
เนี่ยกระเป๋าก็ละไว้นี่ไงเนาะ ใครจะมาเอาฮื้อมันอ่ะ
ไปนะ
แหทีเนี่ยไม่อดตายครับ
อ๋อบ้านน่ะ ของ
ลงน้ำเป็นได้กิน
ของวิศนีอ่ะ
เขาจะมาเอามาอย่าง
โอ้
เขาจะมา
ยัง
หน้ากระเป๋าอ่ะ
เรามาจุ่ม
ใกล้ครับดูใกล้ๆลุงเนี่ยถ่ายให้ดูใกล้ๆครับโอ้ยปลาขาวเยอะเลย
จำซุ่มไม่ได้กะจำซุ่มเลยไม่ได้
เป็นไหนหมดอู้ อู้อู้หลายตัวหลายตัวโอ้มันอยู่ที่นี่นะสามอู้
มันอยู่ก้อนหินน่ะเนาะ
อือ
อันนี้ตัวเด็ก
เป็นได้เห็นนะ
เดี๋ยวเขาตีมันขึ้นมาติ๊ก
เออ
เป็นได้เห็นเป็นได้เห็นโอ้นี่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 โอ้ตัวนี้ตัวสวยครับตัวสวย
เอามาให้ก็
สร้อยสร้อยสร้อย
ใครเขา เขาใคร ตะกี้เขาว่าได้
โอ้
ใครของมันก็
เมื่อกี้บอกว่ามี
นี่ครับตัวสวยเลยครับโอ้ที่
คนอยู่
โอ้โลหมอเฮ้ย กระเป๋าเนอะกระเป๋า
กระเป๋ามันต้องมาก็เดียวอยู่ในรถเนี่ย
ในนี้ก็มีครับในเหตรงนี้เนี่ย โอ้โอ้โอ้โอเคค่ะ
ใส่รวมเนี่ย
โอเคค่ะโอ้โอ้โอ้ เป็นได้เป็นได้โอ้ดิเจอแล้วครับ ตัวสวยๆครับปลาสร้อย
อ่าไปซ่อนได้ละผมจะเราอืม
น้ำเนี่ย
เนี่ยครับปลาสร้อย
มันเต็มแล้วเอาข้องไม้มาก่อน
เต็มอ่ะ
เอาใส่ปลาเต็มแล้ว
โอ้โอ้เจอแล้วครับ
ค่อยๆงมลงไปอ่ะพี่ ค่อยๆลงไปเนอะ
ออกนี่ออกพูดกะ
แห่มันตามันยายน้ำไปอ่ะ
ถามมันยาย
เอาตีมั่งของตี
ปลาเล็ก
โอ้ปีหน้าผมจะช่วยผม
สร้อยครับสร้อย
อ่ะต่อเลย
สร้อยเท่านั้นเลย ตอนนี้ลุงเนตรลืมครับลืมอย่างหนึ่งอู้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 เจอแล้วไปไหนอู้ ลืมผู้แงนลุงเนตรไปเอาผู้แงนมา หนาวครับหนาว
ลืมลืมทำไม้
<laughs> โอ แต่อยู่ได้อยู่ ปลาสร้อยครับปลาสร้อยปลาสร้อยทั้งนั้นเลย
พอครับ ปลาปลามีไม่มีดู
ปลาสร้อยครับปลาสร้อย ตัวสวยตัวสวย ใส่แบบเนี้ยสะดวกครับ
ไหน
สะดวกและทนด้วย
ไหน
ลุงเนตรทำเมื่อวานนี่เอง
นะ
เมื่อวานวันพระลุงเนตรไม่ได้ไปไหน
สายใจอยู่มาขอให้
ก็เลยทำที่ใส่ปลาครับ
จะได้โม่มัน เกี่ยวมันเบาหัวเนี่ยมาพอ
โอ้โห
กันก่อน
อยู่ในกระเป๋า
กระเป๋าไหน
ปลาสร้อยทั้งนั้นเลย
กระเป๋าไอ้พวกนี้
อ๋ออยู่ในกระเป๋านี่
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาตีหน้าบีเจวะ
มันเบาอ่ะไอ้นั่นน่ะ
นี่ ไหนแล้วครับ
ยกของที่เนี่ย เดี๋ยวเพิ่งยกเดี๋ยวหนึ่ง
อู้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 
เดี๋ยวคนรุ่นเนี่ยเราคนเดียววิ่งกันเลย้
อู ตัวนี้ตัวสวยครับตัวสวย
ขนาดขนาดเห็นน้อยน่ะ
โอ้ปลาสร้อยอย่างนั้นเลยปลาสร้อยนี่มื่นแฮะ
ช่วยมันนะ
นี่ครับ แหสามศอกครับแหสามศอกพอได้ตำน้ำพริกเลย
ไปโผล่มาเที่ยวนี้
ไอ้น้ำเมื่อกี้เลยปัก
แหสามศอก
ผีบ้าน
ปลานี่ยัง
ฮะ
อู้อู้
เออ
ไปไหนละอู้อู้
ที่อยู่
อู้
ก็ยกขึ้นสูงกว่า
ก็มาเอามันได้อ่ะ
น้องยกขึ้นสูงอ่ะ
ปลาสร้อยทั้งนั้นเลยครับโอ้โห
ไปของเรา อะไรยิง
อยู่ข้างล่างไงอยู่พื้นข้างนอกก็มีอ่ะ
สร้อยครับสร้อย
จับปลาสองมือครับพี่น้อง
จะมาสองมือ
พี่หญิงมาเนี่ย
เดี๋ยวยิงมาเท่
มีอีกไหม
มันไม่มีว่ะมาเนี่ยมาเนี่ยมาอยู่เป็นหมู่เนี่ย แค่ใส่หัว
อย่างวะ
แค่ใส่หัวเมียละ
โอ้ยิงมา
ต่อต่อต่อไปต่อ
ลูกขนาดดูของเราปล่อยทั้งนั้นนะ
ต่อนี้เลยครับไม่ต้องไปไกลเอาแถวๆเนี้ย
เดี๋ยว
สวยทั้งนั้นเลยครับ สนุกกันใหญ่ครับสนุกอู้อู้ลูกนี้เจอแล้วไปไหน อู้อู้เจอแล้วครับ
ปลาเยอะ
วันนี้ปลาอะไรเนี่ย โอ้สร้อยหมดเลยครับสร้อยตัวสวยๆ
แหเสือเราอยู่อืม
นี่ครับ โอ้โห
โอ้ยล่ะโอ้ยแหมันคือเขาก็แหมันคือเขาก็ไม่ยกเขาเสือ我我妈在部位，那个地方怎么讲呢？
ดู
โอ้ย
เหี้ย
มีอีกไหม
จากจากจากตรง
没有可是后来可能会做个呗，我呗，เนี่ย
เอ้ย มีอีกหรือเปล่า
ยกเหแล้วนั่นเนี่ย
เออคือว่าหมด
หมดเลย
น้องสัวว่ะ
ป่าบด เออ
น่ากิน
เดี๋ยวกินข้าวก่อนครับพักกินข้าวก่อน พักกินข้าวเที่ยง เดี๋ยวก่อไฟเผาปลาก่อนครับเผาปลาแล้วก็กินข้าว เผาปลาสร้อยครับปลาสร้อยเยอะแยะเลย
ง่วงอยู่นั่นน่ะ โอเคงั้น ฮะ
อ่าจะมีนี่ว่ะ
ตอนนี้กำลังปูใบตองครับ
เอาเที่ยวแล้ว
เดี๋ยวจะกินข้าวตรงนี้ครับ รอปลาสุกก่อนเผาปลาก่อนครับ
ไม่ไปหรอก
เราจะปลาสร้อยนะครับ
เนี่ยปลาเนี่ยครับ จะเอาเผาเนาะ
ครับผม
เผาสุกพร้อมกับสุกหลายเนาะ
ครับ ครับเผาครับไม่ใช่ปิ้งนะครับ เข้าของออกมา
ไฟติดแล้วไฟติดแล้วเร็วมาเลยตายเผาเลย
ทำไมเยอะ
เผาเลย เผาตั้งถุงยางนะกะ
ไม่เอามาเอามาเหม็น
อยู่ทางพูดกันอยู่ทางพูดกัน
ก็ยกข้องขึ้นไปเดี๋ยวเทบน
อยู่ทางพูดเผากะ
ยกข้องขึ้นไป
เออเผาหมดนั่นนะ
ยกข้องขึ้นมา
ให้น้องก็เผาปลาเผาเลย
เฮ้ย ปิ้งตาย
โอ้ปลาตัวสวยปลาตัวสวยครับปลาขาวเท่านั้นเลยปลาขาวสร้อย ลาบก็อร่อย เดี๋ยวมากินข้าวลุงเน่นะครับวันนี้มากันเยอะมาหลายคน มาเยอะจริงๆครับวันนี้มาเยอะ <laughs> หาปลาเสร็จก็กินข้าวก่อนหิวแล้วครับหิวแล้วเสียดายอย่างเดียวลุงเน่ไม่ได้ปุ้งเหงียนมา โอ้เสียดายมากครับเสียดาย
ไม่ใช่ไปเจ้าไปแม่
เสียดายจริงๆ
แม่เวลา อืม อะไรก็อร่อยหมด
อืมทำไมยี่นะ
นะคะ
มาแบบนี้กินข้าวอร่อย อยู่ทุ่งนาก็อร่อยครับ เดี๋ยวก็จะต้องไปปักเบ็ดอีกแล้ว หาปลา วันนี้น้ำมันแห้งก็เลยมาหาปลาก่อน ต่อไปก็จะมาบ่อยครับเพราะว่า น้ำมันเริ่มแห้งแล้วครับทอดแห สุกแล้วสุกเอา ได้แล้วเนาะ ได้แล้วได้แล้วโอ้ไหม้ก็มีครับ แต่ตัวเนี้ยน้องก็เผาเหลืองซึ่งปึ้งเลย <laughs> เมื่อกี้เขาเจ้าโละเดี๋ยวเหลืองซึ่งปึ้งละ เนี่ยครับปลาเผาเผาเสร็จเมื่อกี้นี่เอง ขาวเจ้าโละครับขาวเจ้าโละเหลืองซึ่งปึ้ง เหลืองซึ่งปึ้งแล้วดำขลึงตึง <laughs> มาเดี๋ยวกินข้าวด้วยกัน มามากินข้าวครับกินข้าวเดี๋ยวลุงเล่นให้เจ้าที่ก่อนนะครับ ยังไงก็ต้องให้เจ้าที่ก่อน
เนี่ยเธอไม่ได้หกเข้ามามั้ง
นี่นี่เขามีเข้าเยอะ
นี่นี่นี่เข้าไปเลยเข้าไปเลยมากินด้วยกันนี่
เนี่ยใช่ใช่
เข้าเข้าเยอะแยะ
เอามาอยู่เหรอนี่เหรอ
ใช่ตรงใช่อ่ะ
เดี๋ยว
มามาให้เจ้าที่ก่อน
เข้าเยอะแยะ
เอาเจ้าที่ทาง กินปลาด้วยกันเนอะ วันนี้ไม่ได้ปุ้งแหนมาครับไม่ได้ยอกอะ
ไม่ได้บึกอะ
ไม่ได้บึกอะครับเอา
นี่มีต้ม
มากินข้าวด้วยกันข้าวด้วยกัน
ข้าวต้มด้วย
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็จะลุยกันต่อครับทอดแห เนี่ยไอ้ซ้ายขยับมาที่หน่อยหัวขยับมาที่สามขยับมานี่ให้เขาเข้านั่นน่ะ
อืมข้าวเหนียวจิ้ม
เทียบเลยเข้า
นั่งมาตัว
จริงอะ แถวข้าวเหนียวไม่ใช่เนอะข้าวเหนียวไม่เนอะ ข้าวเหนียว
โอ้อันนี้ปลาอย่างนี้ นะครับดำขลึงตึง
สามารถ
<laughs> ปลาเผาครับปลาเผาปลาเผาของจริง
เขาจุโลครับเหนียวเหลืองซึ่งปึ้ง
เออเนี่ยเหลืองซึ่งปึ้งดำขลึงตึง
อันนี้ดัง ไอ้ดังเขาเหลืองสึง
<laughs> ดำขลึงตึง ลุย รับวะ คนไหนอายคนนั้นมันอิ่มเนอะ อืมอืมมันดำไปหน่อยแต่ก็เหมาะ
ปลานี่นี่ขี้กินได้หมดเลยผมมองนะ
อันนี้ยัง เฮ้ยน้ำพริกน้ำพริกก็เอาเตะแล้วกัน
เนาะอืม
เตะเลยอ่ะ
อืม
น้ำจิ้มเหรอ พริกตะแดง
อันนี้หยัง
โอ้จิ๊บเนาะ
แต่คุณเอาดัง
มันเจอ
แดงมั้ย
มันเธอละ
หาหน่อยหาหน่อย
นั่นน่ะกระบอก
ดำเร็ว
เนี่ยนี่
สองตัวแล้วเนี่ย
โอ้กินเหรอ
มีรสชาติ
อืมชอบติดมือเบื่อให้ว่ะเนาะ
มากินข้าวครับ
เออมากินข้าว
มาเพื่อนๆ
มาข้าว
มามากินข้าวมา
ข้าวด้วยกันครับ
ช่วงนี้จะเป็นปลาสร้อย
เดี๋ยวเตะมาสารอ่ะที่แดงหม้อหม้อ
อันจะหนักเลย
ไข่ปลาครับไข่ปลา
พี่เขากินข้าวอิ่มหรือยัง
กินได้อยู่ครับอร่อย
เอามาเยอะครับ
มาเยอะมาเยอะ
แค่แค่ตรงนี้นะมีหลายเผ่า
เอาตรงพ่อเอา
มาไกลมากเลยพี่จำทำไม่ถูกหรอก
เผายัง
คนเยอะมากเลยที่แม่ม้าเนี่ย
เออ
แม่น้ำแม่ม้า
มีละมีราคามีละหู
โซ
มีซอ
อันนี้จีน
จีน
จีน
มูเซอร์กะเลาะกะเลาะ
อะไรนี่จะ
ไปเดี๋ยวไปหาปลากันต่อเพื่อนกินข้าวเสร็จก็ลุยกันต่อเสียดายอย่างเดียวไม่มีบึก
ไม่มีบึก
คนก็เยอะครับ คนมาใส่มองครับใส่มองภาษาไทยเรียกอะไรอย่างเหรอ
หัวถามเพื่อนนะ
มองอะก็
ตะไคร้โอ้ใส่ตะไคร้ใส่ตะไคร้โอ้ลึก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 ตรงนี้ลึกมากนะครับ น้ำมันแห้งน้ำมันแห้งโอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวลุงเน่น้ำลึกน้ำลึก โอ้โอ้ ครับ คลิปนี้ยังไม่จบนะครับ เพราะว่าลุงเน่ไปหาปลามา แล้วก็ลองเอามาตัดต่อดู คลิปมันยาวมากครับลุงเน่เลยทำเป็นสองตอนหรือว่าสอง อี พี ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ รับรองว่า มันมาก เพราะว่าลุงเน่ทอดแหน้ำลึก ไปดูกันนะครับ ว่าลุงเน่ได้ปลาอะไร ลุ้นมันมาก แล้วก็ตอนสรุปผลงาน ถ้าเห็นแล้วจะร้องโอ้โห <laughs> อย่าลืมนะครับลุงเนตรฝากติดตามตอนสองด้วย มันมากครับ โอ้ย ครับ โอ้ ลองดูลองดู โอ้ไม่รู้ปลาอะไรครับขึ้น ปุ๊บเม็ดเต็มปากเลย โอ้ยเม็ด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  กดนี้ก่อน เม็ดขึ้นเต็มเลย โอ้หลม โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ มีมี ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้โห เม็ดเต็มเลยครับ เมื่อกี้ลุงเนี่ยเตะใส่ตัวใหญ่เลย